หมูยอจ้ะ อืม จ้า สวัสดีจ้ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้จะพามากิน ผัดมาม่า ผัดมาม่าของเฮาก็สิมี ผักนะจ๊ะ แตงกวา ผักกาดขาว เลเดสมื้อนี้หั่นแว่นนะจ๊ะ แล้วก็จะมีตังโอ อืม ตังโองามๆมื้อนี้ มา มากินกันเลยจ้ะ